ครับมันก็คืออยู่ทรงนี้แหละ มันก็เลยมีปัญหาที่ว่า
มัน
ใบ sunburn กันเยอะครับ
ไอ้พวกกันเองก็ไม่แข็งแรงมั้ง
ครับ
มัน
ใช่
ไออาหาร
มันเหมือนใบมันสะบัดอยู่ตลอดเวลาครับ
มัน ใช่
ใบสะบัดอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็คือตอนขึ้นลูกก็ยังเป็นปุ๋ยตัวเดิมใช่ไหมครับ
ใช่
บำรุงตัวเดิมเลยคือตัว5 25 30
ใช่
ตั้งแต่บำรุงดอกมาเลย
ตั้งแต่สะสมอาหารตอนแรกอะ
ตั้งแต่สะสมอาหาร
เออ
ครับ
แล้วพอจบสารก็เปลี่ยน
โฉบสารแล้วก็มาเปลี่ยน
เป็นตัวหน้าศูนย์
0 5 2 3 4ใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วก็ พอดอกเริ่มมาใช้ตัวไหนนะฮะ
ดอกละมาก็ใช้13 0 4 6
13 0 6ก็คือกระตุ้น
กระตุ้น
การออกดอกใช่ไหมครับ
ต้นออกดอก
พอดอกมาเสร็จปุ๊บก็มาเป็นตัวไหนครับ
เป็นตัวหาอีพา 30
เป็น 5 25 30แล้วหลังจากนั้นก็ยืนยาวมา
ยิงยาวเลย
โอเค
ง่ายไหมครับสูตรนี้
ง่ายดี
ง่ายดี
<coughs> ง่ายดีไม่ซับซ้อนอะไรออกมา
คือใช้มานานนะครับคุณลุงครับ